ได้ห้าสิบถุงบ่
ห้าสิบถุง
ได้ห้า
แม่น
ป๊าดถุงเท่าไรกว่า
ถุงละร้อยห้าสิบ
ได้ห้าสิบ ได้ห้าสิบเจ็ด วัน
เมื่อวานห้าสิบเจ็ดเก็บรอบแรกนะ
แมน
วันเป็นรอบแรกเนาะ
ว่านรอบแรกว่า
รอบแรกพี่น้องครับห้าสิบเจ็ดถุงถุงละร้อย
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบพี่น้องพูดเอาเด้อครับป๊าดเป็นเงินเท่าไรครับเมื่อวานนี่ครับ
แต่ความจะไปให้คนสร้างค่ะคนนั้นหลายโอ้
ปาดปาดปาดว่าเป็นแต่เฮ็ดทำเนี่ยครับเป็นแต่ปลูกทำแท้
ย
ใช้เวลาปลูกเพียง
สามสิบหก
เดือน สามสิบหกมื้อ
แม่น
รู้จากจากโลกดินจะหาเก็บเลย
แมน จากมือมือเหน็บใน
เออค่ะ
มือเหน็บใน
มือเน็บในสี่สิบวันพอดีคือคือคือว่าสี่สิบวันได้ออก้
โอ
รวมทั้งเน็บในแหละ
ปาด เก็บแค่รอบแรกได้ตั้งหาสิบเจ็ดถุงพี่น้องถุงละร้อยห้าสิบ
หกร้อยโลแล้วติแมนมือนี่ได้นี่
โอ้มื้อนี้
แมน
ปาด
ก็จังว่ามันบางข้างแต่อันยังเล็บอีกแค่สองนี่
เขาเก็บตั้งแต่มื้อใดครับนี่
เจ็บมือว่าหันนี่อันนี้ซึกนี่
บ่บ่มาเขาเริ่มเก็บตั้งแต่ที่ผมขี่ผ่านทุเช้าทุเช้าอยู่นี่
วันที่สิเป็นมืออื่นมือเฮืออีกสิเริ่มเจ็บ
มือฮือ
โอ
มือเฮือ้ถ้ามาทายเบิ่งโลด
แต่ว่า แต่ว่าอันนี้สุดสองแล้ว
เออคันมาก
สุดสองนี่ที่ช่วงออกสุดสองนี่
อ๋อ ครับ
เมื่อเช้านี่เขามาเอาวังไหนฮะละ
บ่
ได้เครื่องรถบ่
อืมเขาปลูกอัน จักเดือนเวลาโดนปานใดครับนี่ปลูกบักแตง
กะกะบ่โดนดอกอยู
สามสิบห้ามือละออกได้ได้ออก
่
บ่
ได้เดือน
เพราะว่ามันได้สองไฟสามไฟนี่แหละ
เออ ครับครับ อันนั้นนะเขาให้เป็นถุงถุงจักโลครับนี่
ถุงละสิบ
เขาอันเขาเขาไปส่งผู้ใดครับ
อันนี้ส่งเถ่าแก่ทั้งน้ำสมเขา
บ่เพิ่นมารับเอาเลย
แม่เพราะว่าของเขาไปเข้าไปปลูกไข่นี่
โอ้เขาให้ปลูกให้ โอ
แนวข้องเขาด้วยนี่
ครับเอาก็ดีเลยครับเขามารับจังไหนครับนี่
ถุงละร้อยห้าสิบ
นี่นะ
แม่น
โอ้หมู่บ้านที่บ้านหลายๆได้จักตันกว่าครับเออได้จักถุงก่อน
เพราะว่านี่ได้ได้ห้าสิบถุงบ่
ห้าสิบถุง
ได้ห้า
แม่น
ป๊าดถุงเท่าไหร่กว่า
ถุงละร้อยห้าสิบ
ได้ห้าสิบ ได้ห้าสิบเจ็ด วัน
หมู่บ้านห้าสิบเจ็ดเก็บรอบแรกนะ
แมน
วันเป็นรอบแรกเนาะ
ว่านรอบแรกว่า
รอบแรกพี่น้องครับห้าสิบเจ็ดถุงถุงละร้อย
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบพี่น้องพูดเอาเด้อครับป๊าดเป็นเงินเท่าไหร่ครับเมื่อวานนี่ครับ
แต่ความจะไปให้คนสร้างค่ะคนนั้นหลายโอ้
ปาดปาดปาดว่าเป็นแต่เฮ็ดทำเนี่ยครับเป็นแต่ปลูกทำแท้
ย
ใช้เวลาปลูกเพียง
สามสิบหก
เดือน สามสิบหกมื้อ
แม่น
รู้จากจากโลกดินจะหาเก็บเลย
แมน จากมือมือเหน็บใน
เออค่ะ
มือเหน็บใน
มือเน็บในสี่สิบวันพอดีคือคือคือว่าสี่สิบวันได้ออก้
โอ
รวมทั้งเน็บในแหละ
ปาด เก็บแค่รอบแรกได้ตั้งหาสิบเจ็ดถุงพี่น้องถุงละร้อยห้าสิบบาทแล้วบัดที่นี่ที่เก็บอีกโดนไปได้ครับนี่
ก็ที่เก็บอยู่ประมาณ
เพราะว่ามันเก็บมัน
เก็บถึงเดือนอยู่เด้
เก็บทิ้งเดือนบ่ครับ
แม่น
ปาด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 
ก็จะเก็บ ได้หาข้อ
อืม
หาข้อนี่อยู่ประมาณหาข้อหกข้อนี่
ห่วยเอาพื้นที่เขาปลูกเขาปลูกหลายแบบนี้ก็บ่หลายได้ผมว่านี่
เอามันสองพันกว่าต้นหนึ่งเด้นี่
อันนี้มันสองพัน
พอ
กว่า
พอสองงานบ่ครับ
สองงานกว่านี่
สองงานกว่า
สองงานกว่า
แมน
โอ้ ปาดปาดเพื่อสะอ่อนนะครับเปอร์เซ็นต์นี้ครับ อันนี้ อันนี้เขาเก็บแค่เขาเล่มมันหน่วยใหญ่แม่นบ่ มันจะมีชุดเป็นเก็บเป็นชุดเป็นชุด
เพราะว่าชุดนี้ย่านมันหน่วยใหญ่กว่า ตลาดเขาต้องการคันใหญ่หลายเขาก็ตีบักแตงทิ้ง
อ๋อครับครับครับ
บักแตงซ้ำนี่กำลังมีราคา
ครับ
คันเก็บรุ่น
อืม
คันใหญ่อีหลี มันก็ จังไหนล่ะ
นั่นก็สิคือว่าเขาสิตีคือว่าแล้วเนาะ
เขา
เขาซื้อลดลง
เออ
ราคาก็สิตกแน่คันเก็บซ้ำนี่ได้ก็มันก็อยู่ร้อยห้าสิบอยู่
ครับเขาเตือนลง โอ้ร้อยห้าสิบอยู่ เพิ่นอันเพิ่นเพิ่นมาแนะนำให้เฮาปลูกนี่เฮารู้จักจั่งใดครับ คืออั่นเราเคยปลูกแต่เก่าอยู่แล้ว
เอามันมีพี่น้องตัว
อ๋อ
ที่บ้านน้องทมผุนเขาเจ้าปลูกมาจักว่าจักปีแล้วล่ะเป็น ในบ้านทำหน้ากินเขาเจ้าล่ะวะอยู่
ครับ
ทางบ้านฟังแดงบ้านน้อง
เพราะว่าเขาเจ้าปลูกตะกี้เขาปลูกอยู่บ้านพุ่นได้
ก็เลยว่า
เพราะนั้นเขาปลูกเป็นปองนะเขาก็ได้เงินแสนกว่าบาทแสนสองไป
ครับครับ มันก็ส่ำนี้บ่ครับบ่หลายก็งานสองงานคือกันนี่แม่นบ่
ของเขาปลูกเป็นปองกี่ไรหนึ่ง
เป็นไร ไร
เพิ่นบอกโอ้กระป๋องกระป๋องในมันน่ะ
แม่น
โอ้กระป๋องละกระป๋องละไรว่าทั่วไป
แม่นกับฟองอะไร
ปองละไร
ครับ คันเฮาสิปลูกนี่เฮาไปติดต่อเฒ่าแก่ผู้เพิ่นสิซื้อแม่นบ่เพิ่นหาเพมาอันมาให้น่ะ
แม่ มาหายายเนี่ยยายคือติดต่อให้เลยแล้วเขาก็สิเออโอเคคันผ่านยายคือปลูกได้ถ้าบ่ผ่านก็คือ
บ่ แล้วบัดทีนี้เขาเขาปลูกนี่เขาปลูกช่วงใดหน้าใดจั่งใดครับ
เอากับมาหน้าฝนน่ะให้ว่ามัน
มันปลูกได้ทุกยาม
ทุกยามแม่นบ่
มองของยายได้
แม่น
อ๋อ
สองเที่ยแล้วเด้นี่ปีนี้
แม่นบ่ครับ
นี่ได้สองชุดแล้วได้ปลูกหมองเก่านี่
อันนี้ มันปวงเก่านี่สองเที่ย
ครับ
เที่ยที่สองเขาสิบ่ให้ปลูก
มันไหวแล้วก็ฮื้อข้างออกก็คือเน็บได้ก็ไถปลูกเน็บ
อ๋อใช้ไปจั่งซี้ตลอดเลย
แม่น
เราก็ใช้พื้นที่บ่หลายเนาะสองงานหนึ่งหลังจาก
แต่ว่าคนก็เงิดอยู่ได้ละเฮ็ดรอบก่อนนั่นซ้ำนี่ก็เงินหาหกหมื่นเนาะพูดถึงว่าเนาะ
พื้นที่ว่างเฮ็ดนา ครับ
รอบก่อน
อืม ครับ
จังว่าโอ้ใครก็สิเฮ็ดอ้อยอยู่สิไถอ้อยถิ่มผู้ใดก็ได้ว่าสิไถอ้อยถิ่มลงแปลงน้ำยายนะ
สองงานนี่พี่น้องลองโอ้สะอ่อนสะอ่อนพี่น้องถุงละร้อยห้าสิบบาทเพิ่นได้เก็บรอบแรกเพิ่นก็ได้ห้าสิบกว่าถุงแหละห้าสิบสามบ่ครับว่างั้นห้าสิบสาม
หาที่สาม
ห้าสิบสามถุงก็ยังได้เก็บอยู่อยู่เป็นเดือนแม่นบ่ครับ
มันก็เขาก็เก็บอยู่สองสามเที่ยนี่
มันก็สิร่วมเบิดเบิดทั้งเช้าทั้งแลงก็สิ
ครับ
เก็บสามเที่ยวนี่ก็สิประมาณตันกว่าแล้วนะมั้ง
อืม ตันกลัวปาดปาดปาด
เอ้ยก็คุ้นควร
ตันกลัวกับเงินโอ้ยไม่เงินแสนผลบ่ครับ
ตันกว่านี่ก็สิมันก็ตันละหมื่นห้าหนึ่งเนาะมันก็สิเงินสองหมื่นกว่าบาทนี่ละมั้ง
น่าครับ ถ้าสองหมื่นกว่าก็คือว่าบ่มันอันที่ว่ากันพูดเฮ็ดได้หลายน่ะเนาะผู้เฮ็ดมันเป็นปองน่ะเนาะครับ
แม่น พูดถึงว่ากระเทศซ้ำนี่ก็ถ้าแม่นเฮารักษาดูแลได้ก็สิประมาณ จังเขาแก่เขาหันดูแลได้ซ้ำนี่เขาก็สิตีให้อยู่ห้าตันนี่
แม่นบ่ครับ
ตานี่
อืม
ห้าตันหกตันอยู่ประมาณนี้ละ
อ่าเฮาก็ได้หาหกหมื่นอยู่
แม่นค่ะแม่นคือราคาเดี๋ยวนี้เพิ่นตีให้ห้าหกตันนี่เจ็ดแปดหมื่นนี่ก็สิอยู่ประมาณนี้ถ้าคิดเป็นเงินเนี่ย
ครับ ครับ
สิเจ็ดหมื่นแปดหมื่นนี่เพราะว่ามัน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 ตันละหมื่นห้าเห็นบ่
โอ้เจ็ดหมื่นแปดหมื่น ครับ
เออเขากาให้ห้าตันเจ้าของเขาเนี่ย
อ๋อเขารู้เลยล่ะผู้เจ้าของเขาตีได้เลย
โอ้ยเขารู้แล้วเนาะ
เออ
<laughs>
เขามาเบิ่งครู
เขาว่ามันเบิ่งคู่
เดียว
ครับแสดงว่าเพิ่นผู้เพิ่นมาแล่นรับเพิ่นสิลงเป็นจุดเป็นจุดไว้เพิ่นก็สิแล่นรับเอาใส่รถใส่รถไปเลยนะเนาะ
มือเนาะ แม่นผู้ละว่าลงให้แล้วก็เป็นหมอดินแน่แล้วก็เป็นคนเกษตรการเเกษตร
ครับครับ
ฮอร์โมนเล่าได้เด็บ่แม่นฮอร์โมนตลาดได้นี่มาเฮ็ดนี่
อ๋อ ครับ
เราผลิตของเราเอง
คือปุ๋ยยายังคำเพิ่นหมด
แม่น
ครับครับ
ส่วนมากได้ฉีดแต่ฮอร์โมนน่ะ
ฮอร์โมนดอกติ ครับ
ยาที่บ่ใครได้ฉีดได้ขึ้น
เร่งฮอร์โมน
เออจังว่าผมผ่านสู่เช้าสู่เช้าเอ้า เพิ่นสิเก็บมื้อใดอยู่ซั่นน่ะผมก็บ่ได้แวะเข้ามาจักเที่ย
เอ๊ะ เขียนว่าอันนี้แล้วแต่ว่ายังอีกรอดนี่แหละว่ารอดกลางมันอัน
ครับ ครับ
รถ
อันนี้
อืม
กลางบัดนี้
ซุ้มนี่มันต่อตีนมันซื่อๆนี่อันซุ้มที่ออกไปตันกว่านี่มันเป็นต่อตีนมันเริ่มต้นมัน
ครับอืม
วันนี้มันสิขึ้นสุดกลางมัน
ครับครับโอ้ดีเด้อล่ะครับเนาะมีเฮาก็ให้ใช้พื้นที่ในการ
อืม
เกษตรเล็กๆน้อยๆนึงเนาะ นะครับระวังล้อล้อเข่าเนาะครับล้อเกี่ยวเข่าเกี่ยวหยัง
แม่น
แม่นรอเกี่ยวเข่าอะล่ะก็พอดี
อ่า
ไหว้ก็สิแม่น
เขาพอดี
เกี่ยวเข่าลงเกี่ยว
พอเกี่ยวเขาเสร็จก็จังลงข้างไหม
แม่นก็สิรอดไม่อีก
ครับเพราะว่าเฮาก็ต้องเสียสละเวลาไปเฮ็ดเขาก่อนครับอืม
แม่น
แม่อยู่บ้านไสนะครับนี่
อยู่วันสว่าง
สว่างนี่บ่โอ้บ้านสว่างตำบลกุดดินจีพี่น้องอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูนะผมก็ผ่านซุเช้าซุเช้าไปอาบสร้างซุเช้า
เออ
ยังบ่ได้แวะครับ
ไปอันนี้เฮ็ดบ่
<laughs> ไปเฮ็ดคอกเฮ็ดเขาเฮ็ดฟาร์มเฮ็ดไว้หั่น
อืม
<laughs> โอ้โอ้โอ้ครับหาน้องฟิล์มบ่ซื้อขอซื้อพ่อมันไปบ่
จัก
เช้าหนึ่งมีเงินเช้าบ่
มีเงินบ่ล่ะ พี่บ่มีจักบาท
ผมมีแต่เงินอันมีแต่เงินอันในบัญชี
เอาก็เอาหน่วยอันนี้ก็ได้ตัวเพิ่นสิเอา
บาทครับ
เอาลูกให้ลูกไป
ไปกิน
เดี๋ยวอัน
กินก็ได้ดอก
โอกาสหน้ามื้อหน้าดอกก็ได้ดอกแม่บ่ยากดอกครับ
มามาเอาไปกิน
บ่
เอาไปกินติ
หน่วยมันอันนี้ก็
เอาไปจำก็ได้ดอกเอาบ่
มื้อเช้ากันผ่านเฮาสิแวะบ่แวะบ่ได้มื้อเช้าก็คุยกันอยู่เด้ครับ โอ้เพิ่นมาเล่นน้ำแม่เพิ่นมันจะเอาข้าวบักแตงไปให้ไปกินครับโอ้ตรงนั้นเฮาตกเกียรติบ่ตรงนั้น มันก็มันก็บ่งามเนาะ
ก็บ่แม่นตกดอกซุ ซุซุมนี่ก็ได้ร้อยอยู่
โอ้ได้ร้อยยนบ่ครับ
อันนั้นบักเขาเอิ้นบักแตงต่อเขาจะให้ร้อย
เขาให้โลละสิบบาทซุมนี้
อ๋อ
ถุงละร้อย
ถุงละร้อยติครับอันเฮาแต่เลือกใส่ถุงนี่ก็ตรงๆงามๆแล้วติ
แม่น
ครับโอ
เราต้องเอาหน่วยงามใส่
้ ครับครับ
ให้เขาเจ้าไป ขายได้
อ่าพี่น้องห้าหกหมื่นผู้ได้เจ็ดหมื่นบ่ขาดเจ็ดหมื่นบ่ขาด
ลงไปหลายๆเลย
ลงไว้อะไรเดี๋ยวที่เบ้าเอาเท่าไรก็เดี๋ยวที่
อย่าให้ให้ซุมนี้อยู่ยาก
<laughs> บ่มันก็มีพี่น้องกับที่อาจจะแยกแยะได้อยู่เพราะว่าอย่างบางบางครั้งมันก็มีปุ๋ยน้ำเนาะครับเนาะค่าน้ำค่าไฟเออ
โอ้นี่ล่ะมันแพงน้ำปุ๋ยนี่ล่ะพูดถึงว่า
ค่าแห้งค่าหยังแน่นะครับ
แต่ว่าปุ๋ยนี่แพงคักว่ะ
ธรรมดาแล้วครับพี่น้อง ครับแม่นอยู่ดอกพ่อแพงคักแพงคัก
นี่สอบละสองพัน
นั่น พันแปดร้อย
โอ
โอ้ย้
สอบนึงนะ
แมน
พลาดพลาดพลาด
บัดเพื่อนนี่เรียกกินแต่ปุ๋ย
ครับ
เอาไปกิน
อันซุ่มละลายดี
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
กับปน เออ
เอาได้บักแตงมากินพี่น้อง
เออ ใครจะน่วยบ่งามดอก
ครับผม เขาไปยังครับเขามาเล่นเขามาหาเขามาเยี่ยมเพราะได้ให้พี่น้องได้เห็นวิธีการเกษตรของ
เออ
ใช้เวลาพื้นที่ว่างๆเล็กๆน้อยๆเนาะแม่เนาะ
แม่นอีหลี
ครับ ครับ เฮากับบ่ได้แบบใช้พื้นที่ก็เฮากับทำเฮ็ดทำแห้งก็เฮ็ดได้ <laughs> นะครับเอามื้ออื่นยังมากันไหมพี่น้องรอบหน้ารอบหน้าถ้าผ่านมาอีกจะมาเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเมืองใหม่ครับ <laughs>
เอ้ ย
เอาคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับขอบคุณแม่ครับสวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีครับสวัสดีพ่อสวัสัดีครับผม
คร บ ครับผม